สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เดินทางมาถึง อี พี ที่ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า แล้วนะครับสำหรับการส่งมอบรถยนต์ ส่งมอบความสุข ส่งมอบรถใหม่ที่จัดได้ตามโปรโมชั่นนะครับสำหรับเคสนี้ก็เป็น อีกหนึ่งเคสที่รับรถจบจริงนะฮะลูกค้าใช้เงินออกรถเพียงแค่ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับรุ่น สี่ ประตูเตี้ย แอล ดี เอ ตามโปรโมที่ลงโฆษณาไว้นะฮะกับโปรที่ลูกค้าเลือกก็คือโปรล้อ เอ็น ไฟว์ นะครับสำหรับเคสนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ลูกค้าอยู่อำเภอจัตุรัสนะครับ จังหวัดชัยภูมิก็คืออยู่อำเภอบ้านเกิดของผมนะฮะก็คือจัตุรัสบ้านเดียวกันเนี่ยนะฮะลูกค้าดูผมมาในช่อง แล้วก็มีเพื่อนแนะนำบอกต่อเพราะว่าลูกค้า เพื่อนของลูกค้าก็คืออยู่ที่จัตุรัสก็คือเคยออกรถที่ผมแล้วก็เลยแนะนำมานะครับ แล้วสุดท้ายลูกค้าก็ลองยื่นเอกสารดูว่า สามหมื่นเก้าพัน เขาจะจัดผ่านที่เงื่อนไขนี้ไหม แล้วสุดท้ายลูกค้าก็จัดผ่านตามเงื่อนไขนี้ครับ เคสนี้ก็คือลูกค้าทำงาน อนามัยนะครับ อยู่แถวต่างอยู่แถวที่จัตุรัสนะครับ แล้วก็ สามีของลูกค้าก็คือ ทำงาน อยู่โซนที่จัตุรัสนะครับ ก็คือทำงานซื้อกันสองคนสามีภรรยานะครับ ก็รับรถจบที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวไปชมรายละเอียดการตกแต่งรถคันนี้ว่าการตกแต่งรถคันนี้มีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ วันนั้นผม ก็แจ้งลูกค้าไปว่าถ้าลูกค้าอยากได้ฤกษ์ที่ลูกค้าต้องการลูกค้าก็ต้องเดินทางขึ้นมารับรถเองนะครับ แล้วลูกสุดท้ายลูกค้าก็คือเดินทางขึ้นมารับรถเอง วันที่ลูกค้าเดินทางมารับรถก็คือวันที่สามนะครับ เดือน หกก็คือเดือนมิถุนายนนะครับ ก็เป็นฤกษ์ดีของลูกค้า ก็มีค่าเดินทางในการเดินทางมารับรถให้นะครับสำหรับกรณีที่ลูกค้าเดินทางมารับรถเองที่เกินสามร้อยกิโลนะครับ ตรงนี้ผมมีให้อยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปชมบรรยากาศการส่งมอบรถยนต์คันนี้แล้วก็รายละเอียดการตกแต่งรถคันนี้ว่ามีการตกแต่งอะไรบ้างนะครับ กับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ วันนี้ส่งมอบรถยนต์ คันนี้ครับผม
สำหรับคันนี้ครับที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นรุ่นที่ขายดีครับ เช่นเคยนะฮะกับสี่ประตู แอล ดี เอ สีขาวแบบนี้นะฮะกับคันนี้ก็คือเป็นรถรุ่นเกียร์ธรรมดานะครับ เป็นรถที่ความต้องการค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ วัยรุ่นเล่นกันเยอะ แต่รอไม่นานนะครับ ตอนนี้บอกได้เลยว่าสี่ประตู แอล ดี เอ เกียร์ธรรมดารอรถไม่นานนะครับ อย่างคันนี้ถ้าทำเรื่องประมาณไม่เกินสิบห้าวันก็ได้รถแล้วนะฮะการตกแต่งคันนี้ มีอะไรบ้างเดี๋ยวผมพาเดินชมเนาะว่าโปรที่ลูกค้าเลือกโปรอะไรนะฮะ โปรที่ลูกค้าเลือกโปรนี้ก็คือเป็นโปรล้อ เอ็น ไฟว์ นะครับ ก็เช่นเคยฮะ เอ็น ไฟว์ เอส อี หน้าเก้าครึ่งหลังสิบครึ่งนะครับ หน้าสายยางสองสี่ห้าสี่สิบห้า คันนี้กดหน้าลงมาหนึ่งนิ้วครึ่ง ด้านหลังก็ใส่สองเจ็ดห้าสี่สิบนะครับ กดหลังสามนิ้ว นี่ก็เป็นทรงของรถคันนี้ ผมว่าผมทำ ทรงแบบนี้แล้วผลตอบรับของลูกค้าค่อนข้างจะโอเคนะครับ แล้วว่าการใช้งานก็ตอบโจทย์ได้ครับ ไม่เตี้ยมากขับได้ครับ ต่างจังหวัดขับสบายครับแบบนี้นะครับ ส่วนด้านหลังก็เช่นเคยครับ ถอดกันชนหลังออกใส่ค้ำหลบป้าย แล้วก็มีการติดตั้งท่อซิ่งนะครับ คันนี้เลือกท่อซิ่งออกท้ายปลายไดสี สำหรับ กระบะ liner ก็คือลูกค้าเพิ่มเติมนะครับ เพิ่มเติมจากโปรโมชั่นเพราะโปรโมชั่นล้อ เอ็น ไฟว์ จะไม่มีกระบะ liner นะ อันนี้ก็คือลูกค้า เพิ่มเติม ลูกค้าท่านใดที่เห็นนี้ก็คือเพิ่มเติมจากโปรโมชั่นนะครับ ส่วนฟิล์มอันนี้ก็คือใส่ฟิล์ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ บานหน้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน เบาะหนัง นี่ลูกค้าก็ request เพิ่มเติมเข้ามาจากโปรนะครับ เพื่อที่จะให้รถของตัวเองสมบูรณ์ที่สุดนะครับ ก็สวยงามครับ เพราะว่าเบาะหนังผมว่าค่อนข้างจะลงตัวกับโทนสีดำแบบนี้ แล้วก็ใส่เบาะหนังโทนนี้นะครับ ดูแลง่ายนะครับ สะอาดสะอ้านสวยงามนะครับ แล้วก็รถดูหรูขึ้นนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็คืออยู่นอกเหนือจากโปรโมชั่นล้อ เอ็น ไฟว์ นะฮะ อันนี้ก็คือ ลูกค้า request มาก็คือเพิ่มเงินเข้าไปนะครับ ส่วนอุปกรณ์ที่มากับโปรก็คือเป็น Defi แล้วโทษทีครับเป็นวัด boost นะครับ วัด boost หนึ่งตัว นี่ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือ โช้คอัพ โช้คอัพฝากระโปรงจริงๆผมใส่ให้ทุกคันอยู่แล้วแหละ อยู่ที่ความชอบของลูกค้านะครับ เนี่ยฮะ ก็ เป็นอุปกรณ์มาตรฐานสำหรับของแต่งที่นี่นะครับ ก็ใส่ให้ลูกค้าลูกค้าใช้งานได้จริงๆ ทุกอย่าง ก็ เน้นการใช้งานมากกว่านะครับ ถ้าลูกค้าได้ใช้งานได้จริงๆ ก็ผมก็ happy แล้วครับสำหรับการตกแต่งอุปกรณ์ให้กับลูกค้านะครับ แล้วก็สำหรับออกรถเดือนนี้นะครับ เดือนมิถุนายนผมมี ใส่ตัวล็อกฝาท้ายให้นะครับ ล็อก ฝาท้ายให้ทุกคันนะครับ เนี่ยครับ ผมติดตัวนี้ให้ ลูกค้าก็ไปหากุญแจคล้องเอาได้เลยนะครับ อันนี้ราคาไม่แพงนะครับ ผมติดให้เลย ป้องกันไฟท้ายหายนะครับ อันนี้ก็เป็น อุปกรณ์ที่ค่อนข้าง safe นะครับ หรือเวลาไปจอดแล้วมีคนมาเปิดฝาท้าย ก็คือเราไม่อยากให้คนอื่นมานั่งรถเราเนาะเราก็คือใส่ตัวล็อกนี้ซะก็จบแล้วตรงนี้นะครับ ก็คือไม่ต้องใช้เป็นแบบรีโมทนะครับ ใช้เป็นแบบ manual จะง่ายที่สุดแล้วสำหรับการล็อกฝาท้าย อันนี้ผมติดตั้งให้แล้วก็ลูกค้าก็ไปหากุญแจมาคล้องเอาแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวยังไงพบกับการส่งมอบรถยนต์คันนี้นะครับ ที่ส่งมอบได้จริงตามโปรโมชั่นนะฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งครับ ที่ส่งมอบจริงตามโปรแบบนี้นะครับผม เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการส่งมอบรถยนต์เช้านี้ครับกับ เอฟ ซี ที่อยู่อำเภอจัตุรัสนะฮะจังหวัดชัยภูมิ ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่รับรถจบจริงฮะสามหมื่นเก้าพันบาท ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถได้แบบ ลูกค้าท่านนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ต้องการเป็นเจ้าของ รถใหม่ป้ายแดงก็ยินดีให้บริการนะครับ ตรงนี้ ต่างจังหวัดทำเรื่องได้ครับ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนก็สามารถทำเรื่องได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผมพบกันอีกทีคลิปหน้า อี พี หน้านะครับ ว่าผมจะไปส่งมอบรถที่ไหนแล้วก็ รีวิวรถรุ่นไหนก็คอยติดตามได้เลยฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งครับผมวันนี้นะครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการส่งมอบรถยนต์ส่งมอบความสุขส่งมอบรถใหม่ที่จัดได้ตามโปรโมชั่นนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถใหม่ป้ายแดงอยู่นะครับลองพิจารณาจากในช่องดูได้เลยนะครับกับโปรโมชั่นต่างๆที่ เรานำเสนอก็เป็นโปรโมชั่นที่ออกรถได้จริงๆนะครับการันตีจากการส่งมอบรถยนต์มาไม่ต่ำกว่าสองร้อยคันนะครับในช่องและก็ยังมีลูกค้าที่กำลังรอออกรถใหม่อยู่อีกจำนวนมากเหมือนกันนะครับ ฝากด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ในช่องของ YouTube แล้วก็ ฝากกดติดตามทุกแพลตฟอร์มนะครับของหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับสะดวกช่องทางไหนก็แวะเข้าไปสอบถามทักทายกันได้เลยครับยินดีให้บริการนะครับ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผมพบกันอีกทีคลิปหน้า อี พี หน้านะครับว่าผมจะไป รีวิวรถรุ่นไหนไปส่งมอบรถที่ไหนลูกค้าทำอาชีพอะไรนะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวขอติดตามชมได้เลยฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ